โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมพร้อม
พร้อม
สามสี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดาออนและสงครามหรือน้ำหวานนะคะ
สวัสดีค่ะนันกิจพระทองหรือเนทนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นธรรมะที่สำราญออโต้ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียน
สามัคคีวิทยาคมอำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย
เพื่อนๆคะวันนี้ข้างๆบ้านน้ำหวานเนี่ยจัดงานวัดด้วยแหละน้ำหวานก็เลยจะชวนทั้งสองคน ไปเที่ยวงานวัดเป็นเพื่อนหน่อยนะ
หางานวัด
ได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะน้ำหวานเนี่ยอยากไปเล่นเกมสนุกๆหาของกินอร่อยๆนาๆไปด้วยกันนะ
ก็ได้ก็ได้เลิกแล้วไปกันเลยนะ
ฉันคิดว่ามันมีแต่ของกินซ้ำๆของเล่นเดิมๆมันน่าเบื่อน้ำหวาน
เอาหน้าเดี๋ยวน้ำหวานเนี่ยจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้เธอดูนะ
งั้นก็ได้เลยอย่าโมแล้วกันนะ
งั้นพวกเรา let's go
ไปกันเลย
โอ้โหว่างานวัดบ้านน้ำหวานนี่ก็ใกล้เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูทางนู้นปลาลูกโป่ง
น้ำหวานก็ว่าจะชวนทั้งสองเนี่ยไปตรงนู้นอยู่พอดีเลยค่ะงั้นเราไปกันเลยไปกันเลย
เกมปาลูกโป่งนี่ต้องปล่อยให้คนหน้าตาดีมีสติอย่างฉันแล้วล่ะ
ก็ได้งั้นจัดเต็มไปเลยนะคะ
ขอให้โดนนี่เถอะฉันอยากได้ตุ๊กตากลับบ้าน
พร้อมนะคะเอานะ
หนึ่งสองสามไปเลยค่ะ
ไว้แย่เลยคุยซะเยอะไม่โดนสักงานอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคะออโต้แต่เอ๊ะพอจะมีวิธีไหนบ้างนะที่จะทำให้ลูกโป่งแตก
นั่นน่ะสิน้ำหวานอยู่ไกลขนาดนั้นนะ
งั้นตามน้ำหวานมาทางนี้เลยค่ะ เกมของน้ำหวานมีชื่อว่ามหัศจรรย์บูมบูมบูม
มหัศจรรย์บูมบูมบูม
พร้อมนะคะนิกออโต้งั้นเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ เอานะ
หนึ่งสองสามไปเลยค่ะ
นี่น้ำหวานมีเลเซอร์สีน้ำเงิน
เลเซอร์สีน้ำเงิน
น้ำหวานเอาเลเซอร์สีน้ำเงินอันนี้ ยิงลูกโป่งแทนลูกดอกค่ะมาแล้วมาดูกันเลยนะคะตามมาเลยตามมาเลยแผงแรกลูกโป่งสีแดงขอสัญญาณหน่อยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ยิงเลยค่ะ
ลูกโป่งสีแดงแตกนะคะ
ต่อไปลูกโป่งสีเขียวค่ะ ขอสัญญาณหน่อยนะคะ
หนึ่งสองสามยิงเลยค่ะ ลูกโป่งสีเขียวแตกนะคะ
ต่อไปลูกโป่งสีน้ำเงิน ขอสัญญาณหน่อยนะคะ
หนึ่งสองสามยิงเลยค่ะ
ลูกโป่งสีน้ำเงินไม่แตกนะคะ
สีน้ำเงินไม่แตกนะคะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะนิกออโต้แต่น้ำหวานยังมีนี่ลูกโป่งซ้อนในลูกโป่ง
ลูกโป่งซ้อนในลูกโป่ง
น้ำหวานนะคะ จะใช้เลเซอร์สีน้ำเงินอันเดิมเมื่อกี้ยิงลูกโป่งซ้อนในลูกโป่งทั้งสองคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันคิดว่ามันต้องปึ้มกดนี้แน่เลยอะน้ำหวาน
ใช่ฉันก็คิดว่ามันต้องปึ้มแต่มันปึ้มแน่เลย
เพื่อนฉันหนีกันซะแล้วแล้วท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะงั้นตามมาลุ้นใกล้ๆกันเลยนะ พร้อมนะคะ เอา นะ
1 2 3 ยิงเลยค่ะ
1 2 3 ยิงเลยค่ะ
ว้าวลูกโป่งสีดำด้านในแตกแล้วค่ะ ต่อไปอันที่สองลูกโป่งสีขาวอยู่ด้านในบ้างนะคะ พร้อมนะคะ เอานะ
1 2 3 ยิงเลยค่ะ
1 2 3 ยิงเลยค่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยลูกโป่งสีดำแตกแต่ลูกโป่งสีขาวไม่แตก
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเนทออโต้แต่คราวนี้น้ำหวานคงต้องขอเพื่อนๆ add friend กันหน่อยแล้ว
Add friend กันหน่อยแล้ว
ขออาสาสมัครหนึ่งท่านค่ะ
ขออาสาสมัครหนึ่งท่านค่ะ น้ำหวานตื่นเต้นจังอะไม่รู้วันนี้จะมาใครเล่นเกมกับเราอ่ะ
นั่นน่ะสิคะตื่นเต้นจังเลยค่ะ นั่นไง มาแล้ว สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อสบายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสบายเดี๋ยวน้ำหวานนะคะ จะให้คุณสบายเนี่ยยิงเลเซอร์สีน้ำเงินอันนี้ไปยังลูกโป่งสีดำที่อยู่ตรงฝั่งนู้นนะคะ ใครทำลูกโป่งแตกก็จะได้รับของรางวัลงั้นขอเชิญคุณสบายมาด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มาทางนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวน้ำหวานนะคะ จะเป็นคนยิงก่อนนะคะ เนทกับโตโต้ช่วยเชียร์น้ำหวานหน่อยนะ
ได้เสมอ
มาค่ะ พร้อมนะคะ เอานะ
1 2 3ยิงเลยค่ะน้ำหวานสู้สู้
น้ำหวานสู้
ว้าวลูกโป่งสีดำแตกแล้วค่ะ ต่อไปตามคุณสบายบ้างนะคะ ฟังสัญญาณแล้วกดปุ่มยิงเลเซอร์เลยนะคะ เอานะ
1 2 3ยิงเลยค่ะ
สบายสู้สู้โอ้โหคุณสบายเนี่ยก็ทำลูกโป่งแตกเหมือนกันนะคะเนี่ย ทางเราก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมอบให้กับคุณสบายด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
เชิญทางนู้นได้เลยนะคะ
ว่าแต่เอ๊ะน้ำหวานฉันสงสัยตั้งแต่อันแรกแล้วล่ะทำไมลูกโป่งบางสีแตกบางสีไม่แตกล่ะ
Did you know แล้วคุณล่ะ
รู้หรือไม่
ลูกโป่งบางสีแตกบางสีไม่แตก ก็เป็นไปตามหลักการความสามารถในการดูดกลืนแสงยังไงล่ะคะ
ความสามารถในการดูดกลืนแสง
มาดูซ้ำอีกรอบนะคะ เมื่อเรายิงเลเซอร์สีน้ำเงินไปยังลูกโป่งสีแดง สีแดงแตกนะคะ และสีเขียว และสีดำ เมื่อยิงเลเซอร์ไปยังลูกโป่งทั้งสามสีทั้งสามสีแตกนะคะ
แตกนะคะ
ก็เพราะว่าเมื่อเรายิงเลเซอร์สีน้ำเงินไปยังลูกโป่งสีแดง สีเขียวและสีดำจะเกิดการกระจายแสงและไม่เกิดการสะท้อนกลับ ลูกโป่งจึงแตกยังไงล่ะ โดยวัตถุสีดำจะดูดซับแสงไว้ได้ทุกสีและไม่สะท้อนแสงสีใดๆออกมา จึงมีการดูดซับแสงไว้ในวัตถุสีดำปริมาณมากๆ จะทำให้วัตถุสีดำคายพลังงานความร้อนออกมา ลูกโป่งจึงแตกยังไงล่ะ
แล้วลูกโป่งสีดำกับลูกโป่งสีขาวที่ซ้อนอยู่ในลูกโป่งสีใสล่ะน้ำหวาน
ที่ลูกโป่งสีขาวไม่แตกก็เพราะว่าลูกโป่งสีขาวจะกระจายแสงทุกสี และเมื่อเรายิงเลเซอร์สีน้ำเงินไปยังลูกโป่งสีขาวก็จะเกิดการสะท้อนกลับ และลูกโป่งใสซึ่งยอมให้แสงผ่านได้ ลูกโป่งจึงไม่แตกยังไงล่ะคะ
แล้วทำไมลูกโป่งสีน้ำเงินมันถึงไม่แตกเหมือนสีอื่นๆล่ะน้ำหวาน
ลูกโป่งสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีเดียวกับแสงเลเซอร์ จะกระจายแสงสีน้ำเงินได้ดี เมื่อเรายิงเลเซอร์สีน้ำเงินไปยังลูกโป่งสีน้ำเงิน ก็จะเกิดการสะท้อนกลับลูกโป่งจึงไม่แตกยังไงล่ะ
อ๋อ และเรายังสามารถนำหลักการการดูดกลืนแสงมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เช่นการเลือกใส่เสื้อผ้า เมื่อเราใส่เสื้อผ้าสีสว่างจะรู้สึกสบายตัวมากกว่าการใส่เสื้อผ้าสีมืด เวลาออกไปข้างนอกบ้านใช่ไหมล่ะน้ำหวาน
ใช่แล้วค่ะเนทและตัวเลเซอร์เองก็ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ มากมาย เช่น ใช้งานเพื่อเจาะ ตัด เชื่อมวัสดุต่างๆ หรือในวงการแพทย์โดยจักษุแพทย์ ใช้ในการผ่าตัดต้อกระจกในตา และช่วยในการสื่อสารโทรคมนาคม ช่วยในการถ่ายทอดสัญญาณโทรศัพท์ โทรทัศน์ และยังใช้ในบ้าน เช่น เครื่องถ่ายเอกสารและเครื่องพิมพ์เอกสารแบบเลเซอร์ปรินเตอร์
เลเซอร์นี่เจ๋งสุดๆไปเลยนะเนี่ยน้ำหวาน
เห็นไหมล่ะคะ งานวัดไม่จำเป็นต้องน่าเบื่อแบบที่เธอคิดหรอกนะ
ใช่เลยน้ำหวานสนุกสุดๆไปเลย แต่ลูกโป่งที่เหลือเมื่อกี้เน็ตขอได้ไหมน้ำหวาน
ได้สิคะเนทแต่อย่าบอกนะว่าจะมาปาเป้าอีก
ไม่ใช่หรอกน้ำหวานงานวัดทั้งทีจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย งานพวกเรา Let's go
ไปกันเลย
วันนี้เนทจะให้น้ำหวานและออโต้มาเล่นเกมไปพร้อมกันนะ
ได้
ได้เสมอ
เกมในวันนี้มีชื่อว่ามหัศจรรย์บอลลูน
มหัศจรรย์บอลลูน
ใช่แล้ววันนี้เนทจะให้ออโต้และน้ำหวานมาเล่นเกมไปพร้อมกับเนทเลยนะ
ได้เลยได้เลย
ทำตามเนทได้เลยนะน้ำหวานออโต้
ได้เลยเนท
ได้ใช่ไหมช้าๆนะไม่ต้องรีบ
ค่ะ เอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะน้ำหวานอยากรู้จังเลยค่ะ
ใจเย็นๆนะครับ
รอได้รอได้ ไม่รีบค่ะไม่รีบค่ะ
ได้ใช่ไหมน้ำหวานได้ใช่ไหมออโต้
ได้ค่ะ เน็ตรออโต้แป๊บหนึ่งนะคะออโต้ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ได้ครับรอได้เราไม่รีบ
ว้าวว้าวลูกโป่งพองได้แต่ทำไมเราต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยล่ะเน็ตแค่เราใช้ปากเป่าลูกโป่งลูกโป่งก็พองได้เหมือนกันนี่
ถ้าใช้ปากเป่ามันก็ธรรมดาไป แต่ก่อนจะดูความ Amazing Music
Music
ไม่เป็นไรนะน้ำหวาน
ไม่เป็นไรนะน้ำหวานไม่รีบค่ะ
ไม่รีบค่ะ
รอน้ำหวานหน่อยนะคะ
ได้เสมอ เราเป็นเพื่อนกันก็ต้องรอกันอยู่แล้ว
รอแป๊บนึงนะคะ
ไม่ต้องรีบเลยน้ำหวาน ได้ใช่ไหมน้ำหวาน
ได้ค่ะแต่รออีกนิดนึงนะคะ
ได้เสมอ
ได้เสมอ เนทออโต้มัดลูกโป่ เสร็จแล้วนะ
มาเสร็จแล้วเหรอออโต้ออโต้นี่เก่งจังเลยนะเนี่ย
แต่ว่าก็ว่าจะรอน้ำหวานอีกสักพักหนึ่งก่อนดีกว่าค่ะ
โอ้ยได้เลยเราไม่รีบ
เอ๊ะรอแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยค่ะน้ำหวาน ไม่เป็นไรนะน้ำหวาน อย่างน้อยก็มาดูของเน็ตก็ได้
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้เลย งั้นเราไปข้างหน้าพร้อมกันเลยนะน้ำหวาน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้ำหวานคอยจับตาดูของเน็ตนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ออโต้พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
ท่านผู้ชมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วฟังสัญญาณของเน็ตแล้วปล่อยลูกโป่งพร้อมกันเลยนะคะ เอานะ
1 2 3 ไปเลยค่ะ
1 2 3 ปล่อยเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวลูกโป่งลอยได
ลูกโป่งเหาะลอยได้
้
แล้วน้ำหวานอยากรู้ไหมทำไมลูกโป่งมันถึงลอยได้แบบนี้
นั่นน่ะสิคะน้ำหวานอยากรู้จะแย่อยู่แล้วค่ะ
Did you know แล้วคุณล่ะ
รู้หรือไม
รู้หรือไม่
่
ที่ลูกโป่งลอยได้เพราะในขวดเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊สโซเดียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์และแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนยังไงล่ะ
แก๊สไฮโดรเจ
ไฮโดรเจ
น
น
ใช่แล้วแก๊สไฮโดรเจนมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศจึงทำให้ลูกโป่งลอยได้ และแก๊สไฮโดรเจนยังมีคุณสมบัติไม่มีสีไม่มีกลิ่น และแถมยังมีความไวไฟสูงอีกด้วยนะ
แล้วประโยชน์ของแก๊สไฮโดรเจนมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1
1 แก๊สไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักของน้ำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของสิ่งมีชีวิต
ข้อ 2
ข้อ 2
แก๊สไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักของน้ำมันเชื้อเพลิง
ข้อ 3
ข้อ 3
ข้อเนี้ยไม่ใช่ข้อดีเลยนะน้ำหวาน ซึ่งแก๊สไฮโดรเจนสามารถระเบิดได้
ระเบิดได
ระเบิดได้
้
ใช่แล้ว ซึ่งเรายังสามารถพบแก๊สไฮโดรเจนได้ในชีวิตประจำวัน เช่นการทิ้งถ่านโดยไม่ได้คัดแยกขยะ ถ่านนั้นอาจจะไปโดนสารละลายที่เป็นเบสในชีวิตประจำวันของเราได้ เช่น สารละลายสบู่และสารละลายผงซักฟอกอาจจะเกิดการระเบิดได้เช่นเดียวกันนะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เพื่อนน้ำหวานแต่ละคนนี่เก่งสุดๆไปเลยนะคะ ก็อย่างว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องชัวร์
ไม่มีมั่วนะคะ
ไม่มีมั่วนะคะ มางานวัดวันนี้สนุกสุดๆไปเลยเน้นน้ำหวาน มาทุกคนมาเล่นเกมงมของเสี่ยงโชคตรงนี้กัน ออโต้อยากได้ตุ๊กตาเบบี้ทรีสาธุเคยโดนสักทีเถอะ
สายมูเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็ขอหน่อยนะว่าแต่ออโต้เห็นเม็ดโฟมลอยอยู่ด้านบนแบบนี้แล้วก็คิดอะไรสนุกสนุกออกมาแล้วล่ะงั้นมาดูเกมของออโต้เลยที่มีชื่อว่ามหัศจรรย์เม็ดโฟม
มหัศจรรย์เม็ดโฟม
ออโต้ได้เตรียมเม็ดโฟมใส่ขวดนี้ไว้แล้ว และเดี๋ยวให้พวกเราทั้งสองคนนำขวดที่ใส่น้ำมาประกบที่ปากขวดนะ
ได้เลยค่ะ
ใจเย็นนะเน่
โอ้ยออโต้นึกว่าจะไม่มีให้แล้วนะเนี่ย
ใจเย็นนะเน่เคยได้ยินไหมชายชาได้ปลาร้าปลาดอง
ได้เลย มีที่ไหนละออโต้มีแต่ชาไม่ผ่านเล่มงาม
อ๋อจ้าจ้าจ้ารอเล่นหรอกนะอ่ะทั้งสองคนดึงการ์ดพร้อมกันนะคะฟังสัญญาณนะคะเอานะ
1 2 3 ดึงเลยค่ะ
1 2 3 ดึงเลยค่ะ
โอ้โห ตอนนี้เม็ดโฟ มลอยขึ้น ลอยขึ้น แล้วก็ลอยขึ้นมาอยู่ที่ขวดด้านบนแล้วค่ะ
ใช่แล้วน้ำหวานมันสวยสุดๆไปเลย
ดังนั้นขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
คราวนี้มาดูของโต้บ้างแต่ของโต้จะใช้เป็นเม็ดลูกปัดนะคะ
เม็ดลูกปัดนะคะ
คราวนี้มาดูเม็ดลูกปัดกันบ้างนะคะ แต่รอออโต้แป๊บหนึ่งนะคะ พร้อมนะคะเอานะ
1 2 3ดึงเลยค่ะ เอ๊ะทำไมมันลอยแค่นี้เองอะอโต้
ใช่ใช่ลอยแค่นี้เองค่ะทำไมไม่เห็นเหมือนเม็ดโฟมแบบนี้ล่ะ
Did you know แล้วคุณล่ะ
รู้หรือไม่
ที่เม็ดโฟมลอยอยู่บนน้ำที่มีอุณหภูมิห้องเท่ากันก็เป็นไปตามหลักการของความหนาแน่นยังไงล่ะ
ความหนาแน่น
ใช่จ้า ความหนาแน่นคืออัตราส่วนของมวลต่อด้วยปริมาตรซึ่งเป็นสมบัติทางกายภาพของสสารโดยวัตถุใดที่มีมวลต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่มากเท่าไหร่ ก็จะมีความหนาแน่นมากเท่านั้น แล้ววัตถุที่มีความหนาแน่นมาก จะจมในสิ่งที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า และวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อย จะลอยในสิ่งที่มีความหนาแน่นมากกว่า และเราสามารถลดเพิ่มความหนาแน่นได้จากความสัมพันธ์ ความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนด้วยปริมาตร ซึ่งถ้าเราต้องการลดความหนาแน่น ก็โดยที่ปริมาตรคงที่ก็ให้เราทำการลดมวลความหนาแน่นก็จะลดลง หรือถ้าเราต้องการลดความหนาแน่นเช่นกัน แต่มวลคงที่ก็ให้เราทำการเพิ่มปริมาตรความหนาแน่นก็จะลดลงเช่นกัน
อ๋อหรือเรียกง่ายๆว่า
ลดมวลเพิ่มปริมาตร และนำไปสู่การผลิตเรือที่ทำมาจากเหล็กและหนักมากก็ตาม เราก็ทำการเพิ่มปริมาตรให้กับท้องเรือ จะทำให้มีเรือมีแรงพยุงเรือมากขึ้นทำให้เรือไม่จมยังไงล่ะน้ำหวาน
อ๋อ และความหนาแน่นยังใช้ในการระบุและจัดจำแนกแร่ธาตุหรือองค์ประกอบของหินชนิดต่างๆ ได้อีกด้วยใช่ไหมล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการทดลองของพวกเรา ถ้าท่านผู้ชมชอบ
กดไลค์เลย
เพื่อลองดูรอบๆตัวเราสิคะว่าจะเห็นทุกอย่างล้วนแต่เป็นวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอลาไปด้วยคำว่า
สวัสดีค่ะ